เอ้า โอ้โห นักเรียน นักเรียนทำความเคารพ โอ้ยนิพา บุญยวัฒน์ อีกนักเรียนอีกคน นักเรียน นักเรียน ทำความเคารพ ครับ
ชาลีทำงานอะไร
ครับตอนนี้อยู่เจริญสุขท่าไม้
ทำงานอะไร อ๋อแล้ว
แล้วก็ ลงลงสมัครสสอยู่ตอนนี้เป็นประธานสาขาพรรคประชาธิปัตย์
อ๋อ
อ่า
แล้วยังไปเกาะขนุนอยู่ป่ะ
ไม่ได้ไปเลย
เหรออ๋อ
ครับแล้วเพื่อนอยู่ที่ไหน
ก็อยู่เกาะขนุนนะที่ตอนนั่งรถถ่ายด้วยกันน่ะ
โอ้ อยู่พนมเหรอ
เกาะขนุน
เออก็แน่แหละตอนนี้ เปลี่ยนไปเยอะเลย
อ่า
อ่าครับอ่า